แม่งดังอีดีด้วยเสียงคอปเตอร์มาบอก
เอาว่ามีเอ็ดมัน
เครื่องบินเครื่องบิน โดยสารเนี่ยกูบอกเลยโคตรดัง
อืม
เม่นมาบอก
เออแม่ง
อยู่โคตรสูงประมาณ เป็นหมื่นพุ่นเหรอ
เออแม่งวะเออแม่งเหรอ
ประมาณห้าพันเมตรพุ่นเหรอบอกเลย
อืม
ไททันหนึ่งพันเมตรเพชรบอกเบ
อืม
ถ้าเป็นของจริงนี่ชิบหายเลยนะเบส
อืม
กระดูกแล้วแทงกูตาย แม่งแม่งเตาเหี้ยงสูงห้าพันเมตรพุ่นเหรอเบส
ว่ามึงว่ามึงมีหรอมั้ง
แล้วแค่ห้าพันเมตรนี่ก็ถึงก้อนเมฆเลยน่ะ
เออแม่ง
หนึ่งหมื่นนี่คือแบบอยู่นอกโลกอะ
อืม
ประมาณสามหมื่นเมตรเนี่ยแหละกูบอกเลย เมตร เมตร สามหมื่นเมตรนี่คือแบบอยู่ถึงสุดเลยถึงโลกเลยอ่ะแล้วก็ ที่บ่ถึงดึงดูดพอประมาณสองหมื่นสองหมื่นเนี่ยคือถูกดูดแล้ว
เออแม่ง
เอาไปที่ไฮโตได้เบ็ด
มึงเอามาไป มึงเอามาไป มึงครับมึงเอา อืม
อย่าหาทำเบ็ดเพราะมันเหนียวหนา
นะ
ว่าไงเอ้ย ชักว่าให้บ้างผม
มึงอาหาร
ฮ่าวเบ็ด ไม่เตะจนบุ๋ม